ใครไม่หลับตอนกลางคืน ตอนกลางวันอ่อนเพลีย และอยากอาหารน้อยลงต้องดู อาการเบื้องต้นของตับอักเสบหรือตับล้า มี สาม ตัวช่วยตามนี้ หนึ่ง น้ำมันมะกอก Extra Virgin Olive Oil โดยคลุกกับข้าวหรือผสมผัก แต่ต้องไม่โดนความร้อน สอง อะโวคาโด สาม อาหารรสขมเช่นมะระและบรอกโคลีสำคัญที่สุดคืออาหารที่ทำลายตับ ก็คือของหวานอาหารปิ้งย่างและทอด อีกหนึ่งข้อสังเกตคือตาขาวจะเหลือง ถ้าเอาให้เคลียร์ให้ชัวร์ไปหาหมอตรวจค่าตับดีกว่า ใครมีอาการเหล่านี้ต้องการถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับยายคอมเมนต์มาได้นะ
Liver Detoxnic ผลิตภัณฑ์บำรุงตับอันดับหนึ่งสำหรับคนไทยในไต้หวัน สกัดจากสมุนไพรอันทรงคุณค่าอาทิ ซิลิมาริน มะเขือม่วง ฟิลแลนทัส ยูรีนาเลีย อาร์ติโชก กลูตาไทโอน สรรพคุณโดดเด่น ลดค่าเอนไซม์ตับสูง บำรุงตับจากไขมันเกาะตับ ขจัดอาการคัน ดีซ่าน ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น แนะนำโดยแพทย์และผู้เชี่ยวชาญไทย ด้วยประสิทธิภาพที่ปลอดภัยของสมุนไพร ผู้คนกว่า หกหมื่นห้าพัน คนไว้วางใจและใช้ผลิตภัณฑ์นี้ หลายคนบอกว่าหลังจากใช้เพียงไม่กี่วัน รู้สึกได้ถึงความเบาสบาย อิ่มท้องและนอนหลับได้ดีขึ้น ผลิตในโรงงานที่ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี เอช ซี พี พร้อมเอกสารรับรองที่ชัดเจนและโปร่งใส ข้อเสนอสุดพิเศษ ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อ สี่ แถม สอง ซื้อ ห้า แถม สาม จัดส่งฟรีทั่วไต้หวัน รับสินค้าและชำระเงิน ส่งข้อความถึงแฟนเพจตอนนี้ แจ้งเบอร์โทรศัพท์และที่อยู่เพื่อรับคำแนะนำและสั่งซื้อสินค้าของแท้วันนี้